ยางหน้าตายใครเป็นคนทำให้มันหน้าตายครับเพื่อนๆครับเพื่อนๆอยากรู้ฟังคลิปนี้ให้ดีๆครับ ยางหน้าตายครับเกิดจากสาเหตุหนึ่งครับ เราเป็นคนทำให้เขาเป็นยางหน้าตายครับ สองครับ ธรรมชาติทำให้เขาเป็นยางหน้าตายครับเพื่อนๆครับอ้าวเราทำให้เขาหน้าตายยังไงครับเพื่อนๆครับ คือ ยางพาราต้องการธาตุอาหารที่ครบ หลักรองเสริมใช่ไหมครับถ้าเราไม่ใส่ ปุ๋ยที่ครบธาตุอาหารหลักรองเสริมครับเขาจะเป็นยางหน้าตายครับ และอย่างที่สองครับ ถ้าต้นยางได้รับเชื้อโรคนะครับเขาจะ เป็นยางหน้าตายนะครับ สมมุตินะครับเราเอาขี้วัวหรือขี้ไก่ขี้หมูที่ไม่ได้ฆ่าเชื้อโรคไปใส่ในสวนยางของเราครับ มันก็จะทำให้ต้นยางของเราได้รับเชื้อโรคจากการกระทำของเรานี่แหละครับเราเอาไปใส่ให้มัน จริงไหมครับ และถ้าปกตินะครับอ่าบางทีมันอาจจะมากับ น้ำฝนนะครับเชื้อโรคนะครับอาจจะมากับน้ำฝนอาจจะมากับลมนะครับแมลงนะครับพัดพามาครับอันนั้น คือธรรมชาติพามาครับแต่ มันสามารถเป็นได้ทั้งเราทำให้เขาเป็นยางหน้าตายเองและ ธรรมชาตินะครับ พวกแมลงพวกลมพวกฝนพามาก็เป็นได้ครับเพราะฉะนั้นนะครับ สาเหตุที่ต้นยางหน้าตายนะครับก็มีอยู่สองอย่างนี่นะครับเราทำให้มันหน้าตายและธรรมชาติทำให้มันหน้าตายครับเพื่อนๆครับ